สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เกดอยู่ที่วัดเขาน้อยสีชมพู ตำบลคลองน้ำใส อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้วค่ะ วันนี้เขามีงานใหญ่ค่ะ วันนี้เขามีงานแห่หอปราสาทผึ้งค่ะ งานนี้เขาจะจัดทุกปีนะคะ เป็นงานประจำปีค่ะ เขาจะจัดในวันก่อนวันพระ ก่อนวันออกพรรษา เข้าใจใช่ไหมคะ ก็คือว่าก่อนวันออกพรรษาก็จะเป็นวันพระ แต่เขาก็จะจัดก่อนวันพระค่ะ
ชาวยอตำบลคลองน้ำใสของเราครับ ต่อไปก็เป็น เจ๊ก้อยเจ๊ก้อยเสเอนะครับไรอ้อยนะครับ
อ่า เห็นเพื่อนจัดเต็มตลอดเนี่ย
เต็มตลอด
เพราะถ้าเกิดแบบ อีกจักหน่อยแต่งตัวงามกว่าพิธีกรอีกเด้
ค่อยจังว่าอยู่
แต่มือนี้ยังพอเนี่ย
ค่อยจังว่าอยู่ โอ้ย งามทุกงามครับงามทุกงาม
คือ เพราะว่าส่วนใหญ่ของเราก็คือตำบลคลองน้ำใสจะประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะคะ
อาชีพเกษตรกรรม การ
อนุรักษ์วัฒนธรรมของคนชาวญ้อ
พ่อแม่ ปู่ย่าตายายที่ปลูกฝังมา
ใช่ค่ะ
ให้
ในขบวนยังมีได้สำหรับ ผู้ที่จะมา ทำการแสดงเนาะของแต่ละ
การโชว์แต่ละ
หมู่บ้านนะคะในแต่ละองค์กร
ในส่วนของบ้านสายโชคใช้องค์ราชัน ครับในชุดที่3ก็เป็นโรงเรียนบ้านจันทร์สามัคคีนะครับ ในส่วนของหมู่บ้านนะครับก็มีทั้งหมด1หมู่บ้าน
หมู่ที่ 10นะคะบ้านเขาน้อยนะคะนำโดย ออนซอนค่ะ
ครับผม โรงเรียนบ้านกุดหินครับ
โรงเรียนบ้านกุดหินนะคะ
โดย นำโดยท่านผอ.ดังตะวันขันสิริ
เราเห็นแบบ โอ้โหสวยงามอลังการมากนะคะ
สวยงามมาก
เลยว่าเอ๊ะที่ไหนขบวนยังไม่สิ้นสุดอีกเหรอนะคะ
ครับ
คือแบบมาจัดเต็มมากนะคะผอ.ท่านได้จัดของโรงเรียนบ้านแสนสุขนะคะเป็นขบวนโรงเรียนอปป.คลองน้ำใสค่ะ
ครับ ครับ นำโดยนะครับท่านผอ.อาคมรุณศรีงามนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนอปป.คลองน้ำใสครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านผอ.บรรจรงค์ควบคุมนะฮะเองเลยนะครับ
<laughs> ใช่
วันนี้หมู่10นะครับบ้านเขาน้อยนะ
ค่ะขอเรียนเชิญนะคะหมู่10บ้านเขาน้อยค่ะขอเรียนเชิญ ด้านข้างกองอำนวยการได้เลยนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับโดยนะครับชุดการแสดงนะฮะ ออนซอนอีสานนะครับ
ค่ะแล้วก็ต่อด้วย ค่ะแล้วก็ต่อด้วยบ้านกุดหิน นะคะ
ตามในชุด
สารวันเตี้ยลงนะคะ
ครับ
หมู่10หมู่10พร้อมไหมคะ
หมู่10พร้อมไหมครับ
พร้อม มาจัดแถวไว้เลยนะคะจัดแถวไว้เลย เดี๋ยวเราโชว์ที่ไหนคะโชว์ ด้านล่างเวที
ชุดการแสดงของหมู่10ขึ้นบนเวทีเลยแล้วกันนะฮะ นะครับจะได้พี่น้องจะได้เห็นกันทั่วถึงนะครับเดินเชิญชุดการแสดงของหมู่10บนเวทีเลยฮะ ผู้ใหญ่อีทกำลังลงคาถาอยู่
แล้วคาถานะคะ
เสกคาถาอยู่ครับ <laughs>
เตี้ยลงสารวันเตี้ยลง เตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงน้อยสารวันเอ้ย
มวนคำเบาละอ่อนซ้อนน้ำใจ ทุกเดินไปบุญประจำก็มีเหตุบุญตามฮีตามคองฮี
มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวง
สุมสลานบ่มีโพยไพบารมีทรงชัยพอไทยเฮาเอ่ยบุญ
น้องฮักจนหมดใจ Get ตั้งใจจะสิได้เป็นแฟน
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
ุ สา ธุ
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว อำเภออรัญประเทศเขต3ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองน้ำใส
ขอบคุณมากนะครับที่มาบริจาค ปัจจัยช่วยกันซื้อดอกไม้ประดับนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอให้ร่ำให้รวยนะครับ
ที่ข้างบนภูเขาอะค่ะ ก็จะมีปราสาทเขาน้อยสีชมพูค่ะ เป็นปราสาทเก่าแก่มาก เกดอะเคยมาทำคลิปแล้วในช่อง Cambodia Update by Kate อะค่ะ แต่ว่าวันนี้เหนื่อยขึ้นไปไม่ไหว ที่นี่เขาก็จะมีประเพณีขึ้นเขานะคะ น่าจะเป็นประมาณเดือนพฤษภาคมอะค่ะ อุ๊ย อันเนี้ยไม่แน่นะคะ ไม่ชัวร์เพราะว่าเกดก็จำไม่ได้ ช่วยมาทำบุญกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าเขาอะทำซุ้มแบบเนี้ย แล้วก็
มีโครงการ
ยังไม่เสร็จ
อันนี้ก็ทำถาวรนั่นแหละทำถาวร
ครับทำบุญได้นะครับแล้วแต่ศรัทธานะครับแล้วแต่ศรัทธาบริจาค
มาดูได้ทุกวัน
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าข้างบนมีอะไรบ้าง คือข้างบนขึ้นไปเลี้ยวซ้าย ก็จะเป็นไหว้พระค่ะ เลี้ยวขวาขึ้นไปชมปราสาทเขาน้อยสีชมพูค่ะ งานนี้ค่ะเป็นงานของชุมชนคนญ้อค่ะ
เจ้าพร้อมไหมคะ
และเกดเองก็เป็นหนึ่งในชุมชนคนญ้อด้วยนะคะ เกดพูดภาษาญ้อได้ด้วยนะ
รอแป๊บนึงนะคะ
จริง
เสียงเขียเสียงนกไก่นาเฮือกะบาเสียงลำมวนซื่น
งานเขาก็จะมีไปจนถึงตอนกลางคืนเลยนะคะ คืนนี้เขาก็จะมีรถแห่ค่ะ แต่ว่าเกดอะหิวข้าวแล้ว ขอกลับบ้านไปกินข้าวก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ